สวัสดีค่ะ คลิปนี้วันนี้จะพามาดูด่างกักนะคะ ด่างกักหรืออวนกักที่เขาใช้สำหรับกักกั้นล้อมปลาเพื่อหว่านแหนะคะสำหรับด่างกักเห็นไหมคะ ของเราจะติดลูกให้เรียบร้อย แต่จะไม่มีเพลาไม่เหมือนอวนลาก ถ้าอวนลากจะมีเพลานะคะ ส่วนหัวด้านบน หัวด้านบนก็จะลุมบนให้เรียบร้อย และเดี๋ยวขนาดที่ทางร้านจะแจ้งจะเป็นขนาดที่หลังจากลุมบนเรียบร้อยเนาะ ขนาดเนื้อเราจะไม่พูดถึง เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้างง เดี๋ยวลูกค้าสับสน อ่ะ อันดับแรกเลยด่างเราจะมีสามสี สีขาว สีขาวจะเป็นสีขาวเนื้อนิ่ม สำหรับอันนี้จะเป็นตาสามเซน มีสามเซน มีสี่เซนนะคะ ตัวนี้เป็นไนล่อนสีดำค่ะ มีตาสามเซนและสี่เซน เนื้อจะแข็งกว่าสีขาวหน่อย และอันนี้ก็เป็นไนล่อนสีแดง อันนี้ก็เป็นตาสี่เซน เนื้อก็จะแข็งกว่าสีขาวนะคะ แต่ข้อดีของตัวนี้คือไม่อมน้ำ ขายดีอยู่เหมือนกัน บางคนที่ไม่ชอบเนื้อขาวไม่อมน้ำ แต่อย่างสีขาวเนี่ยก็คือเส้นเขาจะอ่อนกว่า การเก็บการอะไรก็คือจะง่ายกว่ากัน ถ้าเป็นไนล่อนก็จะฟูหน่อยๆ อ่ะ อันนี้มาดูที่ตัวนี้ก่อนเนาะ อันนี้จะเป็นขนาดความยาว ความยาวแปดศอก เป็นไซส์ที่ขายดี เป็นไซส์ที่ขายดีนะคะ ขอโทษค่ะ เมื่อกี้พูดติด ความยาว ความ ความลึกค่ะ ความลึกแปดศอก หรือที่เรียกว่าสี่เมตร สำหรับตัวนี้นะคะ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ส่งฟรี เก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่ม สำหรับตาสามเซน สามเซนก็จะเป็นตาประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าเราขึง ขึงออกมาจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ไปดึงแล้วนับจากข้าวลุมบนเรียบร้อยแล้วจะมีความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด เมตร อาจจะกว่านิดหน่อยเนาะ ร้านก็แต่ไม่ต่ำกว่า สิบเอ็ด เมตรแน่นอน เพราะร้านลองวัดแล้ว อันนี้จะเป็นด้ายเบอร์หกทั้งหมดนะ หนูลืมแจ้ง ทั้งสีขาวสีแดงสีดำจะเป็นด้ายเบอร์หก แต่ถ้าเป็นตาสี่เซน เนี่ยค่ะ สี่เซน ไปขึงกลางออกมาใช้งานจริงจะได้ที่ สิบห้า เมตร อาจจะเกินบ้างนิดหน่อยแต่ไม่ต่ำกว่า สิบห้า เมตรแน่นอน อันนี้คือความ ความกว้างที่เราวัดจากลุมบนเรียบร้อยแล้ว คือที่ลูกค้าจะไปดึงใช้งานจริงนะ จะได้ไม่สับสน เพราะถ้าเกิดหนูบอกเป็นความกว้างของเนื้อเนี่ย จะสับสนลูกค้าไปขึงจริง เอ้า ทำไมถึงใช้ได้แค่ สิบห้า เมตร ทำไมได้แค่ สิบเอ็ด เมตร ตัวนี้จะไม่เข้าใจกัน แต่หนูบอกจากลุมบนเลยจะได้ง่ายๆ อ่ะ สีแดง สีดำจะเป็นไนล่อน ด้ายเบอร์หก เป็นไนล่อนเบอร์หก เส้นจะแข็งหน่อย สีขาว จะเป็นด้ายเนื้อนิ่มเบอร์หกเหมือนกันค่ะ สามเซนนะคะ ย้ำนะคะ สามเซนดึงใช้งานจริงได้ สิบเอ็ด เมตร สี่เซนดึงใช้งานจริงได้ สิบห้า เมตร คือความกว้าง ส่วนความลึกตัวนี้ แปดศอก สี่เมตร จะเป็นไซส์ที่ขายดี ของทางร้านจะมี เจ็ดศอกสามเมตรห้าสิบ แปดศอกสี่เมตร แล้วก็สิบศอกห้าเมตร แต่ตัวนี้แปดศอกสี่เมตร ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท เพราะฉะนั้นใครที่สนใจด่างกักนะคะ ที่เอาไว้ล้อมปลากั้นปลาเพื่อหว่านแหก็ทักมาหาทางร้านได้เลย ที่เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนี่เลย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้มีโปรแถมเปนะ มีแถมถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกหก ใครซื้อตอนนี้ซื้อด่างทางร้านแถมเปนอนเป็นของขวัญปีใหม่ให้ด้วย สวัสดีค่ะ